เอาล่ะก็ตอนนี้เนี่ยช่องของเราก็มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากมาเป็นชาว killer ด้วยกันนะครับผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากช่วยสนับสนุนช่องเนี่ยก็สามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับผมมากด Super Thanks ตรงนี้เลยฮะ เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้าง mini biome นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับ mini biome ในวันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่าเหมืองร้าง mineshaft นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่านะครับผมอย่างแรกเลยเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งนะฮะซึ่งสำหรับเหมืองร้างเนี่ยเรามาเริ่มจากหินกันก่อนดีกว่านะครับผมเอาขนาดเป็นหนาหกคูณหกนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับผมแล้วก็โวยดิดสับไปเลยครับเซตเป็น stone นั่นเองคุณผู้ชมแล้วก็รอบๆเนี่ยเราใช้เป็น oak trapdoor ในการปิดมานะครับผมโอเคผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยบางทีเหมืองร้างของเรามันก็จะมีเป็นแบบชั้นสองชั้นสามอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะสร้างกำแพงเพิ่มมาครับผมเอาความสูงอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับอ่าอันนี้ก็เป็น stone เหมือนกันใช้คำสั่งเดิมได้เลยครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะวางเป็นเสาขึ้นมานิดนึงนะครับประมาณกี่บล็อกดีวะหนึ่ง สอง สามละกันครับผมอ่ะบล็อกนี้ก็จะเป็นแบบชั้นที่สองของเรานะครับวางมาเลยซึ่งมันก็จะมีเป็นดินบ้างนะครับผมแล้วก็สลับกับไม้ด้วยนะเดี๋ยวใส่เป็นไม้ไว้ก่อนฟืบอ่าเป็นไม้ประมาณนี้ละกันโอเคแล้วก็จะเป็นหินเหมือนเดิมนะครับวางต่อกันมาเลยเอาล่ะประมาณนี้น่าจะได้ครับผมซึ่งสำหรับเหมืองร้างเลยเนี่ยมันก็จะต้องมีเป็นแบบว่าพวกแร่กระจายอยู่นะครับผมอ่ะไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าถ่านอะไรเงี้ยนะครับอ่าใส่ไปให้หมดเลยครับผมด้านบนมีเป็น redstone ซะหน่อยแล้วกันปึ๊บนี่อันนี้คือแบบใส่มั่วๆเลยฮะตามความชอบเลยครับผม emerald แล้วก็อาจจะมีเพชรสักนิดนึงอ่านี่ประมาณนี้สำหรับอย่างต่อไปนะครับก็จะเป็นเสาไม้นั่นเองวางเป็นรั้วขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอาไป slab เนี่ยอ่ะวางต่อมาแบบนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกเสาหนึ่งนะครับผมแล้วก็มี cobweb สักนิดนึงอ่ะส่วนด้านนี้เนี่ยทำเหมือนกันเลยครับวางขึ้นมาประมาณนี้เป็น slab วางมานะครับผมปึ๊บใส่ใหญ่นิดนึงตาม step ครับแล้วก็ควรจะต้องมีท็อตด้วยนะแปะท็อตไว้สักสองจุดก็ผมปึ๊บประมาณนี้แล้วก็เหมืองร้างเนี่ยมันจะมีเป็นแบบว่ารางด้วยใช่ไหม minecart แล้วก็กล่องนะครับชั้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าแค่รางก่อนก็ได้แต่ว่าด้านบนเนี่ยผมเราจะใส่กล่องไปด้วยนั่นเองครับนี่จะได้แบบดูสมจริงไงแล้วก็ชั้นนี้เนี่ยใส่ไปเหมือนกันครับเป็นเสามาแบบนี้นั่นเองแล้วก็เป็น cobweb นะครับปึ๊บตรงนี้เป็นเหมือนแบบอ่าแบบโซนแยงมุมอะไรเงี้ยอ่าได้อยู่นะคุณผู้ชมและนี่คือ mini biome mineshaft ของเรานั่นเองครับผมค่อนข้างสร้างง่ายเลยอันเนี้ยใช้ของที่มีตามธรรมชาติเลยครับและก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปครับผมก็จะเป็นแบบว่าม็อบตัวไหนเนี่ยจะเป็นอาหารโปรดของน้องกบเนี่ยครับผมซึ่งถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ครับแต่ว่าปกติน้องกบมันกินตัวอื่นได้ด้วยเหรอวะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาสร้างเป็นแบบว่ารั้วกันก่อนดีกว่านะครับจำกัดพื้นที่ไว้ครับผมประมาณตรงนี้แล้วกันโอเคแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเสกม็อบกันเลยดีกว่านะครับ summon นะครับผมตัวแรกเนี่ยเอาเป็นอ่าเวกแล้วกันนะเสกไว้ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาเป็นแบบ no ไอด้วยครับผมโอเคตัวแรกจัดไปนะครับสำหรับตัวต่อไปเนี่ยเอาเป็นอะไรดีวะเอาเป็นแบบว่า slime ละกันนะครับผมเสกไว้ตรงนี้เลยเรียบร้อยนะครับแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเอาเป็น silverfish ดีกว่าเออว่าทีนี้เนี่ยเอาเป็นลุง villager มั่งดีกว่านะครับผมไหนดูดิน้องกบเนี่ยมันจะกินลุง villager หรือเปล่าจัดไปฮะแล้วก็ม็อบสำหรับอย่างต่อไปครับผมเอาเป็นอะไรดีอะเอาเป็นบอสมายืนตรงนี้บ้างดีกว่านะครับผม Warden นั่นเองจัดไปดีครับนี่ Warden ตรงนี้เลยนะซึ่งถ้ามี Warden เนี่ยก็ต้องมี Wither ดิครับอ่า ยอมกันไม่ได้ครับผมเรียบร้อยนะครับนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยเอาเป็นน้องหมาแล้วกันคุณผู้ชมเรียบร้อยครับผมแต่ว่าทีนี้เนี่ยน้องกบมันจะกินยากนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลดขนาดในพวกนี้กันดีกว่าถ้าเซฟเป็น entity เลยได้ป่าวะนี่ไงทุกตัวเล็กลงมาแล้วนะครับผมแต่ว่าน่ายังเล็กไม่พอเอาเป็น ศูนย์จุดสอง แล้วกันจัดไปดีครับนี่เล็กประมาณนี้เลยแต่ว่าตัวเราก็เล็กไปด้วยนี่หว่าแป๊บนึงกลับมาเป็นปกติแป๊บนึงนะครับเอาล่ะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปเราจะมาเสกน้องกบนั่นเองครับผมแล้วก็เราจะมาดูดีกว่าว่าไอ้เจ้าตัวไหนเนี่ยจะเป็นอาหารโปรดของฟ็อกนะครับวางไปเลยเอาละฮะเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมฟ็อกจะกินตัวไหนก่อนวะเนี่ยเฮ้ยมาถึงก็ซวบน้องหมาก่อนเลยว่ะโอ้โหน้องหมาตายไปแล้วนะครับอะไรวะเนี่ยต่อไปก็จะเป็น Wither อย่างนั้นเหรอเฮ้ยโคตรเดือดแต่ประเด็นคือ Wither จะตายหรือเปล่านะฮะอ่ะเดี๋ยวเราวางเพิ่มแล้วกันจ้าวันนี้กินอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับน้องฟอกของเราเอาตัวนี้โดดไปแล้วอะฮะเอาวางเพิ่มอีกสักตัวแล้วกันเนาะเอาโดดกันไปแล้วอะวางเยอะเลยแล้วกันช็อตนี้เอาล่ะนี่ต่อไปก็กินเวกนะครับยังไม่ดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกแปลกๆมันกินพวกเดียวกันหรือเปล่าวะเมื่อกี้อ่ะตอนนี้กินลุง villager นะครับแต่ว่าประเด็นคือกินได้อ่ะกินไปแล้วอ่ะเฮ้ย what the fuck slime ก็กินไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยเหลือสองบอสนะครับผมเฮ้ยผู้ชมมันกินกันเองจริงด้วยเมื่อกี้เอาล่ะต่อไป Wither นะฮะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้มันกินเพื่อนเองกินเพื่อนตัวเองอย่างนั้นเหรอเอาล่ะต่อไปก็ Warden นะครับจะกินได้หรือเปล่าเนี่ยพวกบอสเนี่ยคือเหมือนมันจะกินนะครับแต่ว่ามันดูดเข้าไปไม่ได้นะแล้วถ้าแบบวางไว้เยอะๆเลยอะช่วยกินได้หรือเปล่าลุมกินเจ้าบอสหน่อยโอ้เดี๋ยวมันกินนั่นเองอ่ะคุณผู้ชมน่ากลัวจริงๆเลยครับสายพันธุ์นี้เนี่ยโอ้โหก็คือเหมือนว่าบอสเนี่ยมันจะกินไม่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าแบบเพราะผม set no เอ ไอ หรือเปล่านะครับแต่ว่าเพราะว่าอาหารโปรดของมันเนี่ยคือพวกเดียวกันว่ะอ่ะถ้าไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวลองทำลายตรงนี้ดูนะครับอ่าแล้วก็ให้น้องกบสองตัวเนี่ยมาเจอกันนะครับผมอันนี้คือแบบมันกินกันหมดแล้วอ่ะเอ้ยโอ้โหเนี่ยพวกเดียวกันก็ไม่เว้นนะครับสุดท้ายกินกันจนเหลือแค่ตัวเดียวครับผมกบนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยของโปรดสำหรับกบก็คือกบด้วยกันเองนั่นเองฮะแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าสาวๆ monster ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลอง test ให้ดูดีกว่านะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่า resource pack นั่นเองเอาละฮะคุณผู้ชมก็สำหรับสาวๆ monster เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยครับ Snow Girl นะครับผม Zombie Girl นะครับ Pillager Girl ก็มีครับผมนี่ไอพวก Piglin ก็มี Creeper Girl นะครับแล้วก็ Blaze Girl นั่นเองเอาแต่ละอันนี่คือแบบน่าจะออกมาโมเอะจัดๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่าเนาะคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยพอใส่มาพร้อมกันทีเดียวนะครับผมแล้วเครื่องมันค้างครับก็เลยแบบค่อยๆมาลองแล้วกันนะครับอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็น Snow Girl กับ Pig Girl นั่นเองครับผมไหนดูซิมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับอย่างแรกเลย Snow Golem นั่นเองวางไปตรงนี้เลยครับนี่มันก็จะเป็นน้อง Snow Golem ที่แบบมีรูปร่างเป็นสาวเซ็กซี่แล้วนะครับเป็นไงคุณผู้ชมน่ารักจัดๆนะครับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับผมอย่างต่อไปก็จะเป็นไอ้เจ้าพวก Piglin นั่นเองครับเอ้ยลืมเปิดมานึงเอามันโจมตีกันนี่หว่าเหยียบมาก่อนครับเอาล่ะก็จะเป็นอ่ะ Piglin ทั้งสามแบบเลยนะครับผมไหนดูซิน่ารักหรือเปล่านี่คุณผู้ชมหน้าตาก็จะเป็นแบบมีความโมเอะขึ้นนะครับส่วนเสียงเนี่ยก็จะเป็นเสียงซอมบี้แบบผู้หญิงนั่นเองดูดิดูแบบน่ารักจนเราไม่กล้าสู้เลยเนี่ยเฮ้ยน่ารักเกินอะไรวันนี้แล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับเอาเป็น Creeper Girl แล้วกันครับผมวางไปเลยนี่ก็จะเป็นน้องแบบ Creeper สาวน้อยแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมดูดิน่ารักจัดนะครับผมโอ้โหดูไม่ออกเลยนะว่าเป็น Creeper แต่ว่าดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็น ที เอ็น ที นั่นเองนะครับเป็นที่มัดผมเหรอ ที เอ็น ที เนี่ยโอ้โหไหนลองโดนระเบิดดูซิมันระเบิดที่หัวใจของผมเลยครับระเบิดไปโอ้โห ก็น่ารักอยู่ดีแหละนะฮะถึงมันจะระเบิดได้ก็เถอะนะครับผมเนี่ยเป็นไงรูปร่างแบบนี้เลยใส่ชุดน่ารักเหมือนกันนะมีถุงน่องด้วย oh shit น่ารักเกินน้องแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปครับผมก็จะเป็นซอมบี้นั่นเองนะครับไหนดูซิอ่านี่คุณผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นซอมบี้ปกติเลยนะครับน่ารักปะเอ้ยเดี๋ยวน้องไฟไหม้นี่หว่าอ่ามาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่ก็จะมีแบบว่าทรงผมเป็นผู้หญิงนะครับผมแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเป็นไงน่ารักไหมอย่างต่อไปก็จะเป็นแบบว่าซอมบี้ villager นะก็เปลี่ยนไปหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ไม่เปลี่ยนนี่หว่าแล้วถ้าเป็น drown ล่ะครับนี่ drown ก็ได้เหมือนกันครับผมดูคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าก็จะเป็นในลักษณะของ drown นะครับผมแล้วก็ฮัสนั่นเองน้องฮัสของเรานะครับนี่ก็จะเป็นสาวแบบผมน้ำตาลนะครับผมใส่ชุดสีอ่อนๆนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็อย่างต่อไปครับผมก็จะเป็น Blaze Girl นั่นเองไหนดูซิน้องเบสของเราเนี่ยจะร้อนแรงหรือเปล่านะครับวางไว้ตรงนี้เลยโอ้โหคุณผู้ชมดูดิมีปีกด้วยนะครับแล้วก็มีไฟล้อมรอบเหมือนเดิมเลยครับผมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะมีความน่ารักมาใช่ไหมล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะอันไหนคือหน้ามันวะเนี่ยผมมองไม่เห็นหน้ามันนะอันนี้คือแบบหน้าแล้วเหรอ What the fuck ก็ดูเป็นสาวน้อยอยู่นะครับผมมีแบบว่าหน้าอกอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมผมถึงไม่เห็นหน้าล่ะ oh shit อยากเห็นความน่ารักอะแต่ว่าเสียงของเบสเนี่ยอันนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับผมเอาเป็นว่าสำหรับไอ้พวกสาวๆเนี่ยประมาณนี้ละกันนะครับผมแล้วก็สำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะครับผมมันก็จะเป็นแบบว่าน้ำแข็งเนี่ยสามารถหยุด Ender Dragon ได้หรือเปล่านะครับจากการแบบบินรอบๆเกาะของมันนะครับผมทำไปลองก็ไม่รู้ครับจากวันนี้ซึ่งจากวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเสก portal อะไรดีกว่านะครับเซตบล็อกไปครับผม End portal นั่นเอง let's go เออว่าแต่ถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยเราน่าจะต้องปิด shader นะครับไม่งั้นแบบเดี๋ยวมันมองยากนะครับผมเอาล่ะเรามาเริ่มจากน้ำแข็งอะไรก่อนดีวะเนี่ยมันมีน้ำแข็งทั้งหมดสามชนิดนะครับแต่ว่าเอาเป็นแบบธรรมดาแล้วกันนะครับผมเอาล่ะไหนดูซิมันจะหยุดการบินของ Ender Dragon ได้หรือเปล่าเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันครับนี่ทุบไปเลยแล้วก็เราจะมาเสกบล็อกหนึ่งด้านบนครับผมน่าจะต้องเป็นประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเซตเป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับคลิกขวาไปเลยเซตเป็นน้ำแข็งนั่นเองครับสาม สอง หนึ่ง enter ไปเลยครับผมเอาล่ะจากวันนี้เนี่ยเก้าแสนบล็อกก็วางไปแล้วนะครับกลายเป็นน้ำแข็งนะครับผมโอ้โหน้ำแข็งไปหมดเลยเนี่ยเป็นไงบ้างฮะปึ๊บเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนมันจะหยุดไม่ได้ว่ะดูดิมังกรบินทะลุน้ำแข็งมาเลยอ่ะโอ้โหนี่ทำลายหมดเลยครับเฮ้ยน้ำแข็งหยุดไม่ได้จริงเหรอแล้วถ้าเป็นแบบว่า packed ice ล่ะฮะได้หรือเปล่าได้ผม enter ไปเลยอ่ะเจ้านี้เปลี่ยนแล้วครับเป็น packed ice นะครับผมแต่ว่าหยุดไม่ได้เหมือนเดิมเลยอ่ะโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้นวะเหมือนมันขุดอุโมงค์เลยเนี่ยเอาจริงคุณผู้ชมดูดิเห็นปะดูจากด้านนอกนะครับนี่ขุดเข้าไปครับผมกลายเป็นแบบว่าขุดอุโมงค์แบบนี้เลยหยุดไม่ได้ใช่ไหมแล้วถ้าเป็นแบบน้ำล่ะอ่ะเปลี่ยนกลายเป็นน้ำนะครับผม water ไปเลยได้หรือเปล่านะครับเรียบร้อยครับผมตอนนี้กลายเป็นน้ำไปแล้วนะครับเนี่ยเหมือนว่ามันก็ยังบินได้เหมือนเดิมเลยครับผมไม่มีติดขัดเลยเหรอ oh shit ทำยังไงถึงจะหยุดมันได้วะสุดยอดจริงเลยนะฮะมังกรของเราเนี่ยน้ำก็หยุดไม่ได้แล้วถ้าเป็นลาวาเหรอฮะอ่าลาวาต้องลองว่ะ enter ไปเลยเอ้ยพิมพ์ผิดไปนึงลาวานะครับเอาล่ะจับไปดิครับผมเฮ้ยมาแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็น obsidian อย่างนั้นเหรออ๋อคือแบบเมื่อกี้เนี่ยเป็นน้ำใช่ปะมันก็เลยแทนด้วย obsidian รอบๆนะครับไหนดูซิข้างในได้ยินเสียงอยู่อะแต่มันยังอยู่ข้างในหรือเปล่าอ๋อนี่ไงยังไม่ตายอีกเหรอโอ้โห จุ่มลาวาแบบนี้เลยครับ End crystal ก็ไม่พังด้วยนะเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ทำยังไงก็ไม่ตายครับผมอันนี้คือแบบเหมือนเป็นบ่อลาวาไปแล้วนะตอนวิธีสุดท้ายแล้วว่ะเซตโดยใช้เป็น bedrock นั่นเองครับผมสาม สอง หนึ่ง enter ไปเลยครับนี่ bedrock เนี่ยมันจะทำลายได้หรือเปล่าบล็อกที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมนะครับเอาล่ะเรียบร้อยคุณผู้ชมเจ้านี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคือมันยังบินอยู่เลยเหรอไหนขอดูด้านในสิเอาล่ะตอนนี้เหมือนจะหยุดนิ่งนะครับซึ่งเป็นเพราะเป็น bedrock หรืออะไรหรือเปล่าวะก็ไม่นี่หว่าเนี่ยมันยังบินด้านบนอยู่เลยเฮ้ยแต่ว่าความเป็นจริงมันอยู่ข้างในแล้วนี่หว่าคือแบบมันไม่สนบล็อกเลยอะอันนี้คือเป็น bedrock นะแต่แบบเนี่ยคุณผู้ชมดูดิขนาดเราเข้ามาเนี่ยตัวเรายังติดเลยแต่ว่ามันบินได้ชิวเลยครับอะไรวะเนี่ยไอ้นี่มันโกงเกิน <laughs> ไม่มีอะไรหยุดมันได้แล้วครับผมไหนๆก็ไหนๆแล้วหมั่นไส้ว่ะเซฟเป็น ที เอ็น ที เลยแล้วกันครับไหนดูที่จะระเบิดหรือเปล่ามันต้องมีสักวิธีแหละจะหยุดมันได้นะครับนี่เป็น ที เอ็น ที แล้วนะซึ่งมันก็ยังทำลายอยู่นะผมแต่ว่าแล้วไงล่ะฮะถ้าหยุดไม่ได้เนี่ยก็ฆ่ามันทิ้งซะนะครับผมไฟแช็กอยู่ไหนไฟแช็กอยู่ไหนถึงเวลาแล้วฮะเราจะต้องกำจัดมันทิ้งนะครับผมจุดไปเลยเฮ้ยแต่ว่าคอมเราจะไหวหรือเปล่าวะคุณผู้ชมอ่ะรอดูเลยครับเจ้านี้ระเบิดไปหยุดไม่ได้ก็ระเบิดซะนะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ยผมว่ามันไม่น่าดีแล้วว่ะรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยจะค้างไปแล้วนะครับซึ่งเกมอาจจะดับได้เลยนะครับผมค้างระดับนี้เนี่ยโอ้เชิดค้างไปแล้วคุณผู้ชมเรียบร้อยครับเกมดับครับผมโอเคกลับเข้ามาใหม่นะครับนี่ปรับตัวนี้ให้มันเหลือแค่แบบสักประมาณสองชั้นก็พอนะครับผมไหนดูดิจะช่วยได้หรือเปล่าในการกอบกู้โลกของเรากลับมานะครับเข้าไปเลยอันนี้คือแบบเหมือนกำลังค้างอยู่นะครับผมเออว่ะถอยมาเลยถอยมาเลยโอเคฮะพอเราถอยมาแล้วเนี่ยเราจะคิวตัวเองกลับไปครับผมไม่อยู่แล้วโอเคครับผมแล้วก็สำหรับอย่างสุดท้ายเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับผมก็คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าบ้านเพชรแบบสมจริงนั่นเองนะครับซึ่งมันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมเอาล่ะอย่างแรกเลยฮะเดินมานะผมแล้วก็เอาพู่กันเนี่ยระบายสีเหรอเฮ้ยไอ้ลอกโกเลมกลายเป็นเพชรไปเลยฮะระบายสีบ้านนะครับจัดไปโอ้โหกลายเป็นเพชรแบบนี้เลยเหรอเพชรแบบรายละเอียดจัดเต็มนะครับเอ้าทั้งหมู่บ้านเลยนี่หว่าโอ้โหหมู่บ้านเพชรครับสุดยอดไปเลยเอาล่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ